ชาวเขมรหน้าหงายบอกจะสร้างรถไฟฟ้า
คนพิเศษสองตองหนึ่ง
โดยไม่ผ่านไทยแต่สุดท้าย
ขนหมอน บริจาคให้
กับน้ำตานองหน้าเมื่อรู้ว่า
กัมพูชาครับ กำลังจะเข้าจุดทางคลองสิบเก้านะครับ
ยังอีกไกล ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเขมร ได้รับ หมอนบริจาค หรือว่ารถไฟ จากไทยสองตองหนึ่งนั่นเองจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อจ้า พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้าบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้า ทุกท่านคะมื้อนี้น้องแพรวาก็จะมีเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับรถไฟนะคะที่อ่า คนเขมรนะคะประกาศว่า เขมรและลาวจะสร้างรถไฟฟ้าค่ะเพื่อที่ จะไป จีนแต่โดยไม่ผ่านไทยนะทุกคนค่ะแต่ล่าสุดนะคะชาวเน็ตหรือว่าโซเชียลเนี่ยก็ได้โพสต์คลิปนะคะวิดีโอนะคะกับรถอ่ารถไฟกับนายเบิร์ตนะคะทุกคนขบวนขนย้าย หมอกคอนกรีตเก่านะคะทุกคนบริจาคให้กับประเทศกัมพูชาขบวนพิเศษนะคะ สองตองหนึ่ง ขนหมอนคอนกรีตเก่าองค์รักด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ปอยแปดกัมพูชานำไปปรับปรุงทางรถไฟโอ้โห ช่วงบางกอกนะทุกคนนะคะอันนี้ก็ซึ่งเป็นการออกแบบให้ เปล่าๆระหว่างรัฐต่อรัฐนะทุกคนนโยบายของรัฐนะคะ โดยการรถไฟฟ้า หรือการรถไฟนะคะไม่ใช่รถไฟฟ้าค่ะขอโทษค่ะ รถไฟ แห่งประเทศไทยได้ ทำการขน รางรถไฟไปยังด่านพรมแดนคลองลึกแล้วตัด อ่ารถบรรทุกราง แล้วให้หัวลากจากกัมพูชาหัวลากนะทุกคนจากกัมพูชาเข้ามาลากจากสถานีด่านพรมแดนอ่ะ ด่านพรมแดน บ้านคลองลึกไปยัง กัมพูชาต่อไปค่ะทุกคนค่ะหมอน แปดสิบปอนด์เป็นหมอนยังสภาพดีที่ทางไทยบริจาคให้ทางกัมพูชาครับส่วนไทย เปลี่ยนเป็นหมอนร้อยปอนด์ครับเลยบริจาค หมอนแปดสิบปอนด์ให้กับทางกัมพูชา ไปใช้ต่อ นะคะทุกคนค่ะ ก็นี่วันที่ยี่สิบเดือนสอง หก เจ็ดนั่นเองจ้าทุกคนค่ะและหลายๆคอมเมนต์นะคะก็ได้ไปคอมเมนต์ว่า อย่าลืมนะบริจาคให้เขาไม่รู้ว่าเขาจะเคลมหรือเปล่าและหลายๆคนก็คอมเมนต์ว่า อ่าไหนบอกว่าจะสร้างรถไฟฟ้ากับลาวแล้วก็จะไปจีนโดยที่ไม่ต้องผ่านไทยแต่ว่าก็ยังมา อ่า รับของ ที่ไทยไม่ใช้แล้วก็บริจาคให้กับเขมรนั่นเองจ้ะคลิปนี้นะทุกคนเรื่องราวนี้มีคลิปค่ะเดี๋ยวแพรวาจะให้ดู คลิปนะคะทุกคนนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณช่องอ่าทางเพจนะคะคุณพี่ อ่า โรเบิร์ตนะคะทุกคนนะคะหรือว่าคุณพี่เบิร์ตนั่นเองนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปชมไปฟังกันเลย
วันพิเศษสองตองหนึ่งนะครับขนหมอน บริจาคให้กัมพูชานะครับ กำลังจะเข้าชุมทางคลองสิบเก้านะครับ กำลังเข้าสับเปลี่ยนใน รางที่สามนะ หลิวเต็มสวยดีครับ เอาละครับ จี อี เอ สี่ห้าสามสองนะครับทำกระบวนพิเศษ สองตองหนึ่ง ออกขบวนเรียบร้อยแล้วฮะ นี่ต่อขบวนเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นแนวใดจ้าพี่น้องคะได้รับชมรับฟังรับเบิ่งกันละแม่นบ่คะก็ตามนั้นเลยจ้าเราก็จะได้เห็นได้ชัดเลยนะคะ นี่เลยเขาบอกว่านะคะ เราอย่าด่วนพูดอะไรไปก่อน แต่ถ้าเรายังทำไม่สำเร็จแล้วมันจะเป็นเรื่องที่น่าหงายอยู่นะคะ ทุกคนค่ะเนาะเอาจริงๆนะ เรื่องรถไฟอ่ะคือเราจะรู้เลยว่ารถไฟที่ไทยนี่เยอะมาก อย่างเช่นนะคะ ที่ญี่ปุ่นเนาะมอบให้ไทย คนไทยอ่ะเขายินดีรับมากเลย ก็เหมือนกับเขาพูดไว้ว่ารถไฟเก่าของญี่ปุ่นอะแต่ว่าใหม่สำหรับคนไทย เพราะว่าคนไทยเอามาประยุกต์เอามาทำแล้วมันออกมาดีมากสวยมากก็ทุกคน แล้วก็ยังให้เครดิตยังคงความเป็นญี่ปุ่น คือเราไม่มีเจตนาที่จะเคลมเขา เขาให้เรามาเราก็ยกย่องและชื่นชม เราก็พูดอ่าไปในตามในสิ่งที่เราได้อะทุกคนคือรำลึกถึงบุญคุณที่เขาให้เรามา ไม่ใช่จะเอาไปทำแล้วก็ไปเคลมว่าเป็นของตัวเองนู่นนี่นั่นหมด อันนี้คือเป็นใครใครก็ไม่อยากให้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวกัมพูชาด้วยนะคะ ทุกคนเนาะที่ได้รับรถไฟจากไทย เพราะว่าแพรวาเชื่อว่าถึงจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่สำหรับของไทยอ่ะคือดีมากสำหรับอุปกรณ์ในการลดอะไรของเขาอะนะทุกคนอะไรอะเออในการอะไรก็เหมือนกับคนไทยที่เขาชื่นชมรถญี่ปุ่นเนาะเขาบอกว่าถึงจะเป็นรถเก่าของญี่ปุ่นอะแต่ว่าสภาพอะไรหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆอะคือดีและยอดเยี่ยมมากคนไทยแล้วก็เก่งเรื่องการที่จะพัฒนาจากเก่าให้มาเป็นใหม่ เก่งเรื่องการประยุกต์ทุกคนค่ะ โอเคจากคลิปนี้ อี พี นี้นะคะ รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ รับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องพลาดทุกคลิปของน้องแพรวา พิเศษที่สุดก็อย่าลืมสนับสนุนน้องแพรวาด้วยการดูโฆษณาให้น้องแพรวาด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ